เออไปเอ้ยออกเกม แล้วกูลงหลังคากันประเด็น โอ้คูณสี่มีโล่ด้วยเอาดิโล่กับบริการหรือบอกก็ไม่ใช่ฮะ โล่เฮียแล้วไม่รู้อะไม่มีปืนเลย กันกระสุนได้อย่างเดียวแต่ช่วยก็จะเรียบร้อยข้างหน้ามีคน ไปโดดใหม่ โอ้โหเฮียลูกซองไอ้สัตว์ออกเกมไอ้เฮีย โอ้เฮียไม่มีปืนเลย เอ้ยลงมาไม่มีปืนกูออกเกม โอ้โหเฮ้ยเกมไปอีกแล้วกู เออ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮียเกมไวเลยกูเกมไวจัด โอ้ย โอ้โหเฮียขาเขาแปด ไอ้เฉย ไม่น่าห้าวเลยกูไป เลิกไอ้เหี้ยออกกำลังกายดีกว่า